ครับมาดูแบตไมโครวัน ตอนนี้ครึ่งชั่วโมงแล้ว จากเที่ยง 45 นี่เที่ยงครึ่ง นะครับตอนนี้คือ พัดลมตัดไฟกระพริบเขียวแดงเขียวแดง พัดลมตัดไปแล้วตอนนี้ได้แค่ 61.5 โวลต์ ได้มาโวลต์กับอีก5 1 6.1 ครับเดี๋ยวมาแก้ไข เบื้องต้นคือ ดึงปลั๊กออก แล้วก็ ดึงสายออก ยกเลิกการชาร์จ ปล่อยให้ ชิป สมองในตัวเครื่องชาร์จนี้เริ่มทำงานใหม่ บูตใหม่ ถอดไว้สัก5 วิ หรือ สักพักก็ได้ เนื่องจากตัวนี้ค่อนข้างร้อน ร้อนมาก ครับเดี๋ยวมาลองใหม่ ตอนนี้ เสียบที่ชาร์จไปมันขึ้นเขียว แล้วก็แดง เขียวนี้ก็ชาร์จได้ มีไฟ นะครับแดงนี้ก็ คือบ่งบอกให้รู้ว่า พร้อม เครื่องชาร์จไม่น่าจะมีปัญ ความคิดผมเครื่องชาร์จไม่น่ามีปัญหา เพราะว่ามันตัด นะครับ ที่น่ามีปัญหาผมว่าน่าจะเป็น BMS มากกว่า เพราะรถคันนี้เคย เปลี่ยนแบตมาแล้ว แต่ผมไม่ทราบว่าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน <laughs> เพราะเราไม่ได้เปลี่ยน เพราะเราไม่ได้เป็นคนเปลี่ยน ครับผมเสียบเข้าไปแล้วตอนนี้ มันขึ้นเขียวแดงเขียวแดง นะครับ ต้องให้ทางลูกค้าติดต่อทางศูนย์ที่ไปเปลี่ยน แบตมาแล้วครับ ผมเคยถอดเช็คแล้วข้างในมันไม่น่ามีอะไร นอกจากตัวเครื่องแบต แล้วเดี๋ยวค่อยมารื้อดูดีกว่า โอเคเดี๋ยวรื้อแบตออกมาดูแล้วกัน